เครื่องบินบินอยู่ดีๆนะคะ อยู่ดีๆไฟก็ไหม้ปีกเฉยเลย แบบนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดนะคะ อาหารอันนี้เราจะต้องอดนะคะ ยอมอดก็ได้ อุตส่าห์อดน้ำลายไหลย้อยมาต้องนานนะคะ เอาอะไรดี เอาแป้งพับฉาบไปเลยค่ะ โอ้โห แป้งพับเจ๊แกนี่วิเศษจริงๆนะคะ <laughs> สามารถฉาบเครื่องบินได้เลย โอเค เราจะเอาอะไรดีอ่ะ ตกปลามานะคะ เรียบร้อย เอาปลามาทำอะไร เอาปลาปลากระเป้า มาช่วยเครื่องบินนะคะ มาช่วยยันเครื่องบินหน่อย เอาแพมเพิร์สเด็กน้อย นี่เลยค่ะ เมื่อแพมเพิร์สโดนน้ำแพมเพิร์สจะพองนะคะ โอ้พี่ครับ ตุ๊กตาหมี ขอยืมเลยนะครับ ผมนี่เลยพองตัวนะคะ อะไรอีกล่ะ อันนี้อะไรอะเป็นเสื้อหรอ โอเค เสื้อฟองน้ำนะคะ เอามาใส่ได้ป่าวะ หมดยังอ่ะ หมดยัง เออนี่ไงเรียบร้อย โอ้ my god ซูเปอร์แมนมาช่วยแล้วค่ะ แหมต้องนานก็ไม่มาเนอะโอ้โห จะตายห่ากันอยู่แล้ว <laughs> เพิ่งจะมานะคะ โอ้ยชีวิตมันน่าหงุดหงิดนะคะ ห้องก็รก น้ำหนักก็เยอะ ฉันน่ะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที แบบนี้นะคะ เจ๊จะต้องมีเครื่องกระตุ้นค่ะ โอ้ my god นี่มันดาราเกาหลีนี่ ฉันจะต้องออกกำลังกายลดหุ่นเพื่อเขา โอ้โห เจ๊ลดหุ่นในภายในพริบตาเลยนะคะ สุดยอดไปเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ จัดห้องก่อนเลย เอาหนังสือมาวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวผู้ชายเข้ามาเขาจะบอกว่า โอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันซกมกสกปรกจริง ๆ อันนี้เอาเช็ดเลยค่ะ ไม่ได้อีกเอาเดี๋ยวก่อนนะ เปิดประตูก่อนค่ะ เปิดประตูนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ ฝาดพื้นก่อนเลยเจ๊นี่เลย ฝุ่นเฟินเต็มไปหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เอาไม้ฝาดครับกับที่ไม้ถูพื้นไม้ม็อบค่ะ อันนี้เลยหมุนไปเลยปุ๊บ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 นี่หมุนเป็นกระทาไปเลยค่ะ สมัยเด็กๆอ่ะคุณครูชอบสอนหมุนกระทานะคะ เอาขยะใส่ไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ จัดผ้าม่านก่อนให้ดีนะคะ เดี๋ยวนะสเปรย์ฉีดหน้าต่างมันไปไหนแล้วเนี่ย ล้างกระทะก่อนนะคะ กระทะไหม้กระทะแข็งไปหมดเลยอ่ะแป๊บหนึ่งเรียกโทรหาช่างแอร์ในตำนานก่อนพี่คะมาซ่อมแอร์หน่อยค่ะ เรียบร้อย นี่เช็ดกระจกค่ะ ให้มันใสปิ๊งไปหรอโอ้ตายแล้วนี่มันดาราที่ฉันแอบชอบนี่เขามาเยี่ยมบ้านด้วยล่ะ สรุปว่าเจ๊นอนตื่นยังคะ <laughs> เจ๊แกน่าจะฝันนานไปหน่อยนะคะเอาแหละทุกคนวันนี้นะคะฉันจะมาคัดเลือกบอดี้การ์ดส่วนตัวของฉันนะจ๊ะคุณสมบัติจะต้องครบครัน ออกกำลังกายอย่างมีวินัยนะจ๊ะโอ้โหไอคนนี้ออกไม่ได้ออกไปจ้า มาจะต้องร้องเพลงแบบเพราะพริ้งสะเดาะหูนะคะ เอาไว้ร้องเพลงเวลาที่ฉันจะหลับนะคะ โอ้ my god บอดี้การ์ดของเจ๊นี่คือทำทุกอย่าง สูง 160 ไม่เอาจ้ะเอา 180 เท่านั้นเท่านั้น สูงโป่งสูงยาวเข่าดี เราจะต้องกินน้ำบูดูของน้ำป้าเชงให้ได้นะคะ ใครกินไม่ได้ออกไปออกไป ใครตดแตกออกไปค่ะ <laughs> บอดี้การ์ดของฉันจะต้องกินแล้วตดไม่แตกนะคะ สแกนใบหน้านิดหนึ่งนะคะ โอ้ถ้าหล่อ60 นี่ไม่เอาค่ะ ต้องหล่อ90 ขึ้นไป เจ๊แค่เปิดหน้าเขาดูเท่านั้นละเออเจ๊ก็รู้ละอันนี้อะไรฝอยขัดหม้อเดี๋ยวนะ ใครทำฝอยขัดหม้อตกพื้นฉันไม่เอานะคะโอ้เจ๊ใจร้ายเกินอันนี้อะไรอย่าเปิ๊บอย่าบอกนะอ๋อใช้ลิ้นผูกได้โอ้โหความสามารถพิเศษนะคะเจ๊เนี่ยโอเคเหลือ2คนสุดท้ายโอเคเอาไดร์เป่าผมนะคะมาเป่าหุ่นโอ้ my god คนกลางนี่คือแบบหุ่นแบบสลึมซึมมากเลยครับคัดเลือกบอดี้การ์ดหรือคัดเลือกสามีคะเจ๊โอ้ยตายแล้วของก็ขายไม่ได้อากาศก็หนาวขยะก็เต็มไปหมดเลยทำไมเทศบาลไม่มาเก็บขยะเนี่ยโอ้ยใครจะมาซื้อของคะนี่เลยค่ะเรียกรถพยาบาลไม่ใช่ดิ <laughs> เรียกรถขยะค่ะเอามาอัปเกรดคุณป้าคุณยายก่อนนะคะนี่เลยค่ะนี่การที่จะขายของดีจะต้องมี ความสะอาดนะคะแล้วก็ความน่ากินอัปเกรดแผงร้านค่ะนี่เลยตู้เตอร์อัปเกรดให้หมดนะคะโอ้ my god สต็อกเนื้อไว้เต็มเลยนะคะโอเคมีกิโลที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็อะไรอีกล่ะอัปเกรดเสื้อผ้าของคุณเนี่ยเอานี่ผู้ชายเหรอ <laughs> นึกว่าผู้หญิงนะคะเอาเขาเป็นผัวเมียกันเอาเนื้อให้น้องแมวกินนะคะน้องแมวกินค่ะเอาไม่กินอีกทำไงล่ะเงินก้อนสุดท้ายอัปเกรดซื้อแมวใหม่เลยอ่ะให้แมวกินเนื้อนะคะนี่เลยขายดีเทน้ำเทท่านะคะว่าแต่ลูกค้ายังไม่มาสักคนหนึ่งเลยอ่ะช่วยหญิงสาวหนีออกจากถังเก็บน้ำนะคะมันน่าจะทรมานมากเลยนะคะคุณผู้ชมเอาไฟฟ้าช็อตไปเลยค่ะช็อตไปเลยค่ะนี้เลยโซ่หลุดหนึ่งอันนะคะต่อไปอะไรล่ะอันนี้ค้อนได้เปล่าไม่ได้อีกอันนี้ค่ะป้ายเปิ๊บสแกนค่ะเรียบร้อยต่อไป QR code สแกน QR code ก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ออกไปเลยค่ะแล้วก็อะไรก้างปลาปึ๊บอ่ะทำไมก้างปลาไม่หายล่ะรองเท้าก่อนละกันสแกนปึ๊บนี่เลยโอ้โหสแกนด้วยความเหม็นนะคะอันนี้ก่อนละกันนะคะสัญลักษณ์ปึ๊บตึ๊ดไปเลยกึกนี่ค่ะเรียบร้อย อันนี้ก้างปลาเอาสแกนค่ะเจิบเรียบร้อยสุดท้ายอะไรดีนี่เลยค่ะตอกไปเลยทำไมกดไม่ติด นี่ไงเราจะต้องตอกให้ครบ100นะคะเดี๋ยวก่อนแปลกๆอยู่นะคะตอก <laughs> โอเคเอาถังแก๊สไฟนะคะทำอะไรดีปึ๊บเอาฝานเจาะอันนี้ก็เลยปึ๊บเรียบร้อยค่ะหลุดนะคะโอเคเจ๊อีกนิดเดียวเราจะรอดแล้วนะคะโอ้โหได้เงินรางวัลไปเลย100 ล้านนะคะใช้ยังไงหมดวะเนี่ย เฮ้ยทำไมอากาศมันร้อนขนาดนี้ล่ะคะโอ้เจ๊มันจะไม่ร้อนได้ยังไงล่ะห่มผ้าห่มหนาซะขนาดนั้นโอ้ยจะบ้าตายนะคะเอามันให้หมูกินนะคะหมูจะได้ตดปุ๊บนี่เลยค่ะทำให้นี่เลยผ้าห่มปลิวไปเลยค่ะเจ๊โอ้ยจะบ้าตายนะคะเรื่องแค่นี้ก็ต้องมาบอกด้วยเอาเปิดน้ำก่อนเลยนะคะเอากระป๋องน้ำเนี่ยรอน้ำไปเลยแล้วก็อะไรอีกล่ะ รอน้ำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็อะไรเอาน้ำใส่หม้อนะคะเติมต้มไปเลยค่ะเรียบร้อยก็จะต้มน้ำทำไมก็ไม่รู้ว่าให้มันเป็นไอน้ำหรอจุดไฟปุ๊บไปเลยค่ะเดือดผุดๆไปเลยนะคะทำไมจะต้องมีไอน้ำด้วยอ๋อทำให้เกิดฝนเทียมนะคะฝนเทียมทำไรนี้เลยรดน้ำเจนะคะให้เจเขาชุ่มฉ่ำเดินไปอาบน้ำในห้องน้ำไม่ดีก่อนเหรอวะเจ แล้วก่อนซ่อมแอร์ก่อนนะคะปุ๊บนี่เลยค่ะเจิบซ่อมแอร์ไปเลยค่ะเรียบร้อยเปิดแอร์ให้ฉ่ำๆก่อนนะคะแอร์ตัวเดียวมันก็ยังไม่พอนะสิเอาเสียบทีวีเอาร้องไห้อีกทีวีไม่ติดปรับสัญญาณก่อนเลยนี้เลยค่ะดูหิมะนะคะจินตนาการเอาก็เย็นแล้วนะคะ อ่ะค้อนทำอะไรล่ะค้อนอ่ะทุบกระปุกหมูไปเลย มีกุญแจอยู่ปลดล็อกกุญแจตู้เย็นนะคะโอ้มีไอติมอยู่นะคะเอาไอติมให้เจ๊กินก่อนเจิบโอ้เย็นขึ้นสมองเลยโอ้ยทำอะไรก็ไม่ถูกใจเจ๊เขาสักทีนะคะเอาน้ำใส่ไปในเตียงนะคะนี่เลยเย็นเป็นปลากระดี่ได้น้ำเลยแค่ <laughs> ช่วยนาจาซ่อนความผิดพลาดของเขานะคะโอ้ดูเหมือนว่าคุณพ่อที่จะแสนดุของเขามานะคะบ้านพังหมดเลยดูเหมือนว่าน้องเนี่ยเขากำลังต่อสู้กับอสูรนะคะดูดิอสูรนอนอยู่ <laughs> อสูรนอนอยู่ในบ้านซ่อมเตียงก่อนเลยค่ะซ่อมเติบนี่เลยปิดนี่ค่ะกำแพงก็แตกนะคะซ่อมหนังสือเลยหนังสือใหม่เอี่ยมนะคะเดี๋ยวก่อนไฟไหม้ตรงนี้เอาน้ำดับก่อนเลยเดี๋ยวไฟมันลามแล้วสิพ่อด่าได้เลยพ่อไม่ด่านะคะพ่ออาจจะปล่อยพลังใส่เราเอาอสูรออกไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวพ่อหาว่าเราใช้กำลังนะคะอะไรอันสุดท้ายซ่อมของกินคุณนาจาคะมานั่งอ่านหนังสือก่อนเลยนั่งเก๊กท่าไปเลยอ่ะพร้อมแล้วค่ะคุณพ่อมาแล้วคุณพ่อใช้สายตาด้วยสายตาของซุปเปอร์แมนด้วยนะคะเป็นลำแสงเลิศเกินช่วยพวกเขานะคะไม่กลัวผีนะคะดูเหมือนว่าผีมันจะมารอบด้านเลยตายแล้วไอ้งูอะไรเนี่ยเปลี่ยนงูเป็นทองงูทองคำนะคะหุ่นรูปปั้นทองคำเดี๋ยวโลงศพมันขยักขยือยังไงไม่รู้เอาโซ่ของไปเลยจะได้ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่เอาเงินให้ใครดีอ่ะปุ๊บขังผีไปเลยค่ะนี่เลยจอกหลอกดีนักใช่ไหมเอาเงินให้คุณยายไม่ได้อ่ะแบบนี้อ่ะเอาเงินปุ๊บไม่ได้อีกอ่ะปิดผ้าม่านไปเลยจะได้ไม่ต้องเห็นเงาอะไรแปลกๆนะคะนี่อัปเกรดยายแมงมุมเป็นสีทองนะคะอัปเกรดตู้ปลาเป็นสีทองเดี๋ยวก่อนปลาเปริญญาฟันคมมากอ่ะเปลี่ยนเป็นปลาเปริญญาฟันทองคำนะคะมันเปลี่ยนให้หายกลัวยังไงวะ ฟันทองคำนะคะอ่ะคุณเอาคุณตาเป็นอมิตาพุทธไปเลยตั้งสวดมนต์นะคะข้ออะไรก็ไม่รู้ป๊อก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 นะคะอ่ะปิดตาคุณยายก่อนเดี๋ยวก่อนนะผีอะไรเนี่ยมือมาจากใต้เตียงนี้เลยค่ะกลายเป็นแจกมันนี่ไปเลยนี้เลยรวยสุดๆนะคะไม่ต้องทำงานละอับมึบนี่เอาผ้ายันปิดหน้าต่างนะคะมันจะได้ไม่ออกมาได้ เอาเงินทำอะไรดีเปลี่ยนรูปนะคะรูปมันขยับได้เป็นอะไรตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตุ๊กตาลุมลุกช่วยผู้หญิงคอสเพลย์นะคะโอ้ฉันอยากจะคอสเพลย์นะคะแต่ตังค์ไม่มีเลย <laughs> เอาดอกไม้มาทำเป็นกระโปรงเลยค่ะนี่เลยโบนะคะเอาของกินมาทำเป็นกระโปรงได้นะคะมดไม่ขึ้นหรอเจ๊เอามาผมนะคะใส่ผมวิกผมไปเลยวิกผมเจ๊แกนี่สุดยอดผ้าคีริ้วก็มาทำเป็นกระโปรงได้นะคะถึงมันจะเหม็นอับนิดหน่อยก็ทำได้ต้นไม้เอามาทำเป็นกระโปรงได้เหมือนกันค่ะผ้าปูที่นอนนะคะเอาซึบใส่เป็นกระโปรงไปเลยค่ะ แล้วก็อะไรเอาเงินมาอัปเกรดนี่ค่ะยายแมงมุมนะคะยายแมงมุมสีทองนี่กับกระโปรงสีทองมันเก๋มันลดนะเว้ยแกเอาผ้าม่านปุ๊บไปเลยค่ะผ้าม่านเสร็จปุ๊บ ข่าวฟางเอามาเป็นคอสเพลย์ไปเลยค่ะย้อมสีอุ้ยปากกัดสีสวยนะคะอย่าบอกนะเจ๊เอาปากกัดมาทำเป็นเสื้อเสื้อเกาะอกนะคะเลิศเกินกรรไกรทำอะไรก่อนกรรไกรตัดต้นส้มนะคะเอาส้มมาทำอะไรเอาส้มมาทำกระโปรงเปลือกส้มมันสวยไง คือมันสวยเกิน เอ้ย เสื้อสูทดิปุ๊บเอามาทำกระโปรงเลย <laughs> ครบครันเรื่องแฟชั่นเลยค่ะ อันนี้อะไรน้ำเต้าปุ๊บกินน้ำเต้าไปโอ้โหกลายเป็นสาวอนิเมะสวยที่สุดคว้ารางวัลอันดับหนึ่งไปเลยค่ะคอสเพลย์ได้สวยมากเฮ้ยตอนนี้ร่างกายฉันไม่สบายนะสิเหมือนจะเป็นโควิด -19 ห้องก็รกมากเลยส่วนแฟนฉันก็ดูแต่ทีวี แบบนี้เราจะต้องเป็นนางฟ้ามาปลดเจ๊แกหน่อยอะกินยาก่อนนะคะ กินพารานะคะ เราจะต้องสู้นะคะ มีผัวแบบนี้ต้องสู้ค่ะ โอ้อดทนนะคะ โอ้ตายแล้วน่าสงสารเจ๊เขาจริงๆเอามาแป๊บหนึ่งนะครับเอาอะไรดีขยะตรงนี้ก็เหม็นเน่านะคะรดน้ำต้นไม้ก่อนเลย คืนชีวิตชีวาให้ต้นไม้นะคะ แล้วก็ไรสเปรย์หล่อฉีดหน้าต่างก่อนเลยนะคะทำความสะอาดก่อนเลยอาเจ๊ไปเช็ดไปเช็ดไปยกไปยกไปนะคะ คิดซะว่าออกกำลังกายแล้วกัน ไอ้ผู้ชายคนนี้มึงไปส่งหัวใจให้ใครมึงไปอยู่กับอีนั่นไปเลยค่ะ ไปเลย เอาเสื้อผ้าของมึงไปด้วยค่ะเหม็นๆนะคะ เราไม่ต้องซักเสื้อผ้าผู้ชายแล้วนะคะ ก็ลดภาระไปเยอะเอาใบหย่าไปเลยค่ะ อย่าล้างนะคะมาซ่อมอะไรอีกล่ะ อันนี้ซ่อมอะไรล่ะคะโทรช่างมาซ่อมเลยค่ะ พื้นแตกปูนแตกจีบช่างได้ไหมคะ ช่างหล่อสุดๆช่างไปแล้วช่างกลัวนะคะไขควงนะคะ ซ่อมอันนี้ก่อนเลยโป๊กโป๊กซ่องโคมไฟนะคะ เรียบร้อยฉันคือคุณนายที่โสดนะคะ โสดใหม่ป้ายแดง